สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน Chlorella Plus จะนำทุกท่านมาชมวิธีการเพาะขยายไรแดงกันนะครับ เริ่มต้นจากเมื่อวานที่เรานำทุกท่านมาเพาะน้ำเขียวกันนะครับในกล่องลังโฟมที่มีขนาดความจุประมาณ 20 ลิตรนะครับ หลังจากที่เราเพาะน้ำเขียวประมาณ 3-4 วัน ได้น้ำเขียวเต็มที่แล้วนะครับ จนน้ำเขียวไม่มีกลิ่นของแอมโมเนียแล้วนะครับ สีเข้มดีแล้ว ก็จะต้องนำน้ำเขียวนั้น มาใช้เพื่อเป็นอาหารให้กับไรแดงนะครับ ตอนนี้จะเห็นว่า เราทำน้ำเขียวเตรียมเอาไว้หลายภาชนะหลายถังมากเลยนะครับ แต่ละถังก็จะมีสีสันที่แตกต่างกันไป ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอายุ ของการเพาะน้ำเขียวนะครับ เมื่อน้ำเขียวได้ มีสีที่เข้มตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็จะต้องนำไปเป็นอาหารของ ไรแดงนะครับ คราวนี้มาดูวิธีการเพาะไรแดงกันนะครับ สิ่งที่เราต้องมี ภาชนะที่ต้องเตรียมไว้มีอะไรบ้างนะครับ 1ประกอบด้วย ภาชนะที่ใช้สำหรับเลี้ยงไรแดงนะครับ จะมีขนาดเท่าไหร่นั้นก็ขึ้นอยู่กับความต้องการ หรือว่าปริมาณไรแดงที่เราต้องการนะครับ อันนี้ในถังที่ในภาพที่เตรียมเอาไว้นี้จะเป็นถังขนาด 500 ลิตรนะครับ เห็นว่าเราได้มีการเตรียมน้ำจืดเอาไว้บางส่วนแล้วนะครับ 2ก็คือ น้ำเขียวนะครับ ที่เราจะมาเป็นอาหารให้กับไรแดงนะครับ อันนี้ก็เตรียมเอาไว้บางส่วนแล้ว แล้วก็3ก็คือไรแดงนะครับ อันนี้เป็นไรแดงที่ได้จากการเพาะในตู้กระจกนะครับ เดี๋ยวจะแผนภาพเข้าไปดูให้ใกล้ๆนะครับ ประมาณที่เตรียมไว้ประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะนะครับ ขั้นตอนแรก ที่เราจะต้องทำการเพาะไรแดงมีขั้นตอนดังนี้นะครับ ขั้นแรกเราก็ต้องเตรียมน้ำเขียวก่อนนะครับ วันนี้เราจะเตรียมน้ำเขียวกันประมาณ 20 ลิตรนะครับ โดยภาชนะที่ผมใช้ในวันนี้จะมีความจุประมาณ 6 ลิตรนะครับ แล้วก็เตรียมไว้ประมาณ 3 ถังครึ่งนะครับ ก็ประมาณ 20 ลิตรนะครับ เดี๋ยวจะนำไปเทไว้ ใน ถังที่ใช้เพาะไรแดงกันนะครับ เมื่อเตรียมน้ำเขียวมาแล้วนะครับ ก็จะมาเทลงใน ถังเลี้ยงไรแดง ซึ่งเราได้เตรียมน้ำสะอาดไว้แล้วทำไมเราต้องมีการผสมน้ำเขียวกับน้ำสะอาดนะครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่า น้ำเขียวของเรานั้นจะมีความเข้มข้นของคลอเรลล่าสูงมาก ซึ่งถ้าหากว่าเราใช้แต่น้ำเขียว อย่างเดียวจะมีปัญหาในเรื่องของ ปริมาณออกซิเจนที่ละลายอยู่ในน้ำนะครับ โดยเฉพาะในเวลากลางคืนซึ่งจะ ทำให้เกิดปัญหาขาดออกซิเจนขึ้น ไรแดงก็อาจจะตายได้นะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องมีการเจือจาง น้ำเขียวคลอเรลล่าของเรานะครับ เห็นว่าสีเข้มมากเลย อันนี้เราเตรียมน้ำสะอาดไว้ประมาณ 60 ลิตรนะครับ แล้วก็ น้ำเขียวประมาณ 20 ลิตรนะครับ เห็นว่าแค่นี้ก็เขียวมากแล้วนะครับ เราเทไว้ทั้งหมด 20 ลิตรนะครับ นะครับ หลังจากนั้น ไรแดงที่เราเตรียมไว้นะครับ เมื่อกี้ นะครับ ลองดูกัน ก็ สตาร์ทด้วยปริมาณที่ไม่เยอะมากจนเกินไปนะครับ ก็ประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้อยู่ในเหยือกอยู่ในบีกเกอร์นะครับ ก็เทไรแดงลงไปนะครับ นะครับ เพียงแค่นี้ไม่ยากเลย แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันว่าไรแดงจะเป็นยังไงบ้างนะครับ วิธีการสังเกตง่ายๆก็คือในเบื้องต้นวันนี้เราทำไว้นะครับ สีของน้ำเป็นสีแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ น้ำจะมีลักษณะที่ใสลงนิดหน่อยนะครับ ประมาณ 1-2 วันน้ำจะเริ่มจะใส เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการเติมน้ำเขียวลงไปใน ถังนี้อีกนะครับ เพื่อเป็นอาหารให้กับไรแดงอย่างเพียงพอนะครับ ประมาณ 3-4 วันเราจะได้ไรแดงเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะครับ คิดว่าคงทำกันได้ไม่ยากเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ